ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่31ตุลาคม68ลาวพัฒนาออก643 725ครับเลขล่างก็ออก37เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดแรกของเดือนพฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาเสียดายพี่น้องเอ้ยจับฮอด72แต่ว่าเลขวิ่งเน้นถือโตเนาะพี่น้อง ครับวันศุกร์ ที่31ตุลาคม2568ลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูด6กับ7เน้นที่7พี่น้อง7กับมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่ามันออก37เพียพี่น้อง ครับส่วนชุดวิ่น0 1 2 2กับมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามัน ตัวหนึ่งไปบนตัวหนึ่งไปล่างนะพี่น้อง ครับจับคู่กันเลยไปกันคนละทาง นะครับ เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาพ่อช่างคม
ไปหาพญาท่านเอ้าเนี่ยเลย
โอ้ย เสียเสียมตรงนี้อาบแค่น้ำ
โว้ย ไปหาหมู
น่ะ
เอ้า
ครับ8กับ9นะพี่น้อง8กับ9เน้นที่9ครับเด็กติดเด็กวินนะพี่น้อง ครับ2 3 4 8 2 8 3 8 4 9 9 2 9 3 9 4 9 2 9 4ครับเลข3ตัวพี่น้อง5 9 2
โรงเรียนทีมนี้ชนะ
ครับตัวเน้นพี่น้อง
ช่วยทำภาคภูมิมั่นใจตัวเองบ้างได้ไหม เราเป็นฝีมือตัวเองตลอด เกิดข้อผิดพลาดอะไรไหม
ครับการเบิ้ล8899นะครับ
อืม
ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่3พฤศจิกายน2568ลาวพัฒนาพ่อช่างคมบนล่างวิ่งรูด8กับ9เน้นที่9เนาะพี่น้องเนาะ ครับ82 83 84 92 93 94ครับเลข3ตัวก็592 894กันเบิ้ล8899เนาะพี่น้องเนาะ ครับโปรแกรมก็จะเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ พอเพจเป็นส่งมาให้นะครับ ครับตำลาวช่างคมวิ่ง8กับ9เน้นที่9บนล่าง เลขติด2 3 4ครับ82 83 84 92 93 94เนาะพี่น้องเนาะเน้น92 94ครับเลข3ตัวก็เน้นที่592 894เบิ้ล8899นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม